ครับก็สวัสดีนะครับ อยู่กับช่อง By ครูโดมวันนี้ จะเอารถ เวฟ125นะครับ ไปต่อสภาพดูซิว่าสภาพท่อ ของเราครับ จะผ่านหรือเปล่า เราก็จะไป ตรวจสภาพรถก่อนนะครับ ฟังจากเสียงนะครับจะบุ้มจะบุ้มจะระเบิด หลังจากที่ไม่ได้จับมานานนะครับ เวฟ125น้องวาน ก็ไม่ได้ลงคลิป นานนะครับ หลังจากสงกรานต์ ปรากฏว่าผมลงคลิปแมวไปครับ การตอบรับยอดวิว เกือบ 1,000 วิวนะครับ เยอะกว่าคลิปที่ผมขับรถอีกนะครับ ผมนี่ขำเล็กๆนะครับ เอามาดูกันครับว่าจะผ่านไหมครับ รอบเดิมเบานะครับ ครับก็สรุปว่ารถของเราผ่านนะครับ ถือว่าเสียงไม่ดังมากนะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า ผู้รับเหมาเจ้าใหญ่ของเรา มาแล้วนะครับ ฝนใหญ่ครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ขนส่งนะครับ ก็เริ่มลงเม็ดโปรยปลายลงมาแล้ว โอ้ฟู้ดแพนด้านะครับ ไปกันเลย โอ้โห ปล่อยควันดำด้วยนะครับ ตามด้วยนะครับ ตามด้วยนะครับ โอ้ข้างหน้าฝนตกนะครับ ไปหรือเปล่าเราจะกลับดีไหมฝนตกได้ไหม ฮะ จะหาที่หลบตรงไหนดีครับ หลบศาลานี้ได้ไหม ขอหลบศาลาดีกว่า โอ้ก็เรียบร้อยนะครับ ตกหนักเลยนะครับ ตอนนี้ เราก็ไปกันต่อนะครับ ฝนก็ซาลงแล้ว โอ้โห เย็นชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว ก็ถ้าเกิดภาพมัวหมองหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ ตกอีกแล้ว โอ้โห เปียกแน่นอน โดนฝนหลอกนะครับ โดนฝนหลอกนะครับ ใส่เกียร์ 5 นะครับ โอ้ จังหวะนี้เล่นน้ำฝนนะครับผม ไหนครับ ขนส่ง ขนส่งอยู่ไหนครับ ตอนนี้จังหวะนี้ขนส่งอยู่ไหนครับผม โอ้ย เลยครับ เลย เลย โอ้ เปียกขา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ